มนุษย์เรา หากไม่มีคำพูดที่แท้จริง เราจะเหลืออะไรให้กันบ้าง ลองจินตนาการว่า โลกทั้งใบเต็มไปด้วยคำพูด ที่ไม่มีใครหมายความตามนั้น คำพูดที่สวยหรู แต่ซ่อนความกลวงเปล่า คำปลอบใจที่พูดเพียงให้ผ่านไป คำสัญญาที่รู้ตั้งแต่แรกว่าจะไม่ทำตาม แล้วเราจะยังกล้าเปิดใจให้ใครไหม ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สัจจะหรือความจริง ไม่ได้หมายถึงแค่การไม่โกหกเท่านั้น แต่หมายถึงการดำรงอยู่ในความจริง พูดออกมาด้วยใจที่ซื่อตรง และตั้งมั่น ที่จะไม่หักหลังสิ่งที่ได้พูดไป นี่คือหัวใจของสัจจะ เพราะคนเราพูดได้ด้วยปาก แต่คนฟังรับด้วยใจ หากสิ่งที่ออกจากปาก ไม่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจ ผลกระทบไม่ได้ตกที่คำพูด แต่อยู่ที่ใจของคนที่ฟัง และใจของตัวเราเอง ในชีวิตประจำวัน หลายคนเข้าใจคำว่า พูดความจริง ว่าหมายถึงไม่โกหก ไม่บิดเบือนข้อมูล ไม่พูดเท็จ แต่นั่นคือระดับพื้นฐานของศีลห้าที่ทุกคนควรรู้ แต่พระพุทธเจ้าสอนลึกไปกว่านั้น สัจจะไม่ใช่แค่ไม่พูดเท็จ แต่คือความแน่วแน่ในการรักษาความจริง แม้ว่าในบางครั้ง ความจริงนั้นอาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ อาจจะไม่สวยงาม อาจจะขัดใจคนฟัง ลองนึกถึงภาพของชาวสวนคนหนึ่ง เขาขายผลไม้ในตลาด คนที่เดินผ่านต่างชมว่าเขาซื่อสัตย์ พูดตรง พูดคำไหนคำนั้น วันหนึ่งลูกค้ามาขอซื้อผลไม้ โดยขอส่วนลดมากผิดปกติ เขาปฏิเสธอย่างสุภาพ บอกเหตุผลอย่างตรงไปตรงมา แม้จะเสียลูกค้าไป แต่เขายังคงพูดจากใจที่จริง ไม่เสแสร้ง นั่นแหละคือสัจจะที่เป็นมากกว่าการไม่โกหก คนที่พูดความจริง ไม่ใช่คนที่พูดตรงอย่างเดียว แต่คือคนที่มีความจริงใจ และมีความรับผิดชอบ ต่อคำพูดของตนเอง คำพูดของคนที่มีสัจจะ ไม่ใช่แค่ได้ยินด้วยหู แต่รู้สึกได้ด้วยใจ เป็นคำพูดที่ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องอธิบายยืดยาว ไม่ต้องมีคำสาบานใดๆ เพราะคนฟังเชื่อมั่น ในความตั้งใจของคนพูด สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้ด้วยเทคนิคการพูด แต่เกิดจากการฝึกใจให้จริงกับตัวเองก่อน เพราะคนที่ไม่จริงกับตัวเอง ย่อมไม่มีวันพูดคำที่จริงใจกับผู้อื่นได้ หลายครั้งที่เราโกหกคนอื่น เพราะเรากำลังโกหกตัวเองก่อน เช่นเราอาจพูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ใจยังเจ็บ พูดว่าฉันเข้าใจ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจอะไรเลย หรือพูดว่าฉันโอเค ทั้งที่ไม่เคยรู้สึกดีจริงๆ สัจจะจึงไม่ใช่แค่เครื่องแต่งปาก แต่เป็นเครื่องแต่งใจ เป็นความสงบเย็นที่ซึมผ่านคำพูด เป็นแสงที่ส่องออกมาจากภายใน โดยไม่ต้องเน้นเสียง ในยุคที่การพูด กลายเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ เป็นเครื่องมือในการเอาตัวรอด สัจจะกลายเป็นของหายาก แต่ยิ่งหายาก ยิ่งมีค่า พระพุทธเจ้า ตรัสถึงอริยวาจา คือวาจาของผู้เจริญวาจาที่เป็นสัจจะ ไม่พูดเพื่อเอาใจ ไม่พูดเพื่อหลีกเลี่ยงความจริง ไม่พูดด้วยอารมณ์ ไม่พูดด้วยความหวังจะได้ประโยชน์ส่วนตัว ในขณะเดียวกัน ท่านก็ไม่ได้สอนให้เราพูดความจริง แบบแข็งกระด้าง เพราะการพูดความจริง โดยไม่ใส่ใจจิตใจผู้อื่น ก็อาจเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่ง การพูดสัจจะจึงต้องมีทั้งความจริงและเมตตา ไม่ใช่เลือกข้างใดข้างหนึ่ง ต้องกลมกลืนกัน เหมือนน้ำและสายลม เย็นแต่แทรกซึม บางคนถามว่า ถ้าเราพูดจริงใจ แต่คนอื่นไม่เข้าใจ หรือไม่รับฟัง แล้วจะมีประโยชน์อะไร คำตอบก็คือ สัจจะไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเชื่อเรา แต่เพื่อให้เรายังเชื่อในตัวเอง ความจริงที่พูดไปจากใจ ถึงแม้ไม่มีใครรับฟัง ก็ยังเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ ไม่เสื่อม ไม่เปลี่ยน ไม่บิดเบี้ยวตามอารมณ์ของผู้ฟัง ในทางกลับกัน หากเราพูดตามใจคนฟัง จนลืมสิ่งที่ใจเรารู้ว่าเป็นจริง เราก็จะค่อยๆห่างไกลจากตัวเอง จนวันหนึ่ง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเตือน ให้เราฝึกการพูดอย่างมีสติ ฝึกการคิดก่อนพูด ฝึกฟังใจตัวเองก่อนเอาเสียงออกจากปาก ในบทสวดมนต์หลายบท มีคำว่าสัจจปารมี ซึ่งแปลว่าบารมีแห่งความจริง ไม่ใช่ใครจะมีได้ง่ายๆ เพราะต้องผ่านการฝึกใจ ผ่านความอดทน ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่พูด แต่ในทุกการกระทำ ทุกคำสัญญา ทุกความตั้งใจลึกในใจ เช่นเดียวกับน้ำที่ใสสะอาด ไม่ใช่เพราะแค่ไม่มีฝุ่น แต่เพราะมันนิ่ง ไม่ขุ่น ไม่หมุนวน สัจจะก็เช่นกัน ต้องนิ่ง ต้องมั่น ไม่โยกไปตามอารมณ์คนอื่น ในชีวิตเราอาจเคยถูกหลอก เคยเจ็บจากคำพูดที่ไม่จริง แต่เราสามารถเป็นจุดเริ่มของวัฏจักรใหม่ เป็นคนหนึ่งที่ยืนยันกับตัวเองว่า จะพูดด้วยสัจจะ จะพูดเพราะตั้งใจดี จะพูดเพราะเคารพทั้งตัวเองและคนฟัง แม้ไม่ใช่คำพูดที่ถูกใจทุกคน แต่หากเป็นคำพูดที่ออกมาด้วยความจริงใจ มันจะไม่ทำร้ายใครในระยะยาว จงรักษาสัจจะเหมือนรักษาลมหายใจ เพราะมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นต้องได้ยิน แต่มันคือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันตลอดเวลา อย่าลืมว่าคำพูดที่ไม่มีสัจจะอาจทำให้ได้สิ่งที่ต้องการเร็วขึ้น แต่คำพูดที่เต็มไปด้วยสัจจะจะทำให้ได้สิ่งที่ยั่งยืนกว่า นั่นคือความไว้วางใจ และความสงบภายใน หากวันนี้ยังไม่มั่นใจในคำพูดของตัวเอง ลองเริ่มจากฟังใจให้ชัด ก่อนจะพูดอะไรออกไป แล้วค่อยพูดในเวลาที่เหมาะ เพราะบางที การนิ่งเงียบ อาจเป็นการพูดด้วยสัจจะที่สุด ในเวลานั้นแล้วก็ได้ และเมื่อพูดแล้ว จงรักษาคำนั้น แม้ไม่มีใครจำได้ ก็จงจำไว้เอง ว่าเราเคยพูดอะไร และเราเคยหมายใจไว้อย่างไร นี่คือวิถีของผู้เดินตามทางแห่งพระพุทธเจ้า ทางที่ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยแรงแห่งใจที่ซื่อตรง ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องใช้คำหรูหรา แค่พูดด้วยใจที่ซื่อสัตย์ ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และคนรอบข้างได้ เพราะในโลกที่ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ความจริง คือสิ่งเดียวที่มั่นคง และคนที่ยืนอยู่บนความจริงเท่านั้น ที่จะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งใด เมื่อใจตรงคำพูดจะตรง และเมื่อคำพูดตรง ชีวิตก็จะค่อยๆตรง กับหนทางแห่งความสงบสุขที่แท้จริง สัจจะไม่ใช่เครื่องประดับ แต่เป็นเครื่องนำทาง ส่องทางใจให้ไม่หลงอยู่ในเสียงของโลก เพราะในที่สุด เสียงที่สำคัญที่สุด คือเสียงของใจเราเอง หากใจเรายังเชื่อในคำที่พูดได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปเลย เมื่อใจเราเชื่อในคำที่พูดได้ แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไป ใจนั้นก็ยังคงมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับเสียงปรบมือ หรือเสียงตำหนิ เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนความจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา ลองมองดูต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนอยู่กลางทุ่ง แม้ลมจะแรง ฝนจะตก แต่หากรากของมันหยั่งลึกลงสู่พื้นดิน มันก็ไม่ล้ม เช่นเดียวกันกับคนที่มีสัจจะในใจคำพูดของเขา คือเงาสะท้อนของจิตใจที่มั่นคง และการกระทำของเขา คือรากฐานแห่งความน่าเชื่อถือ สัจจะในพระพุทธศาสนา จึงไม่ใช่เพียงสิ่งที่ควรทำเพราะถูก แต่เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะจริง ไม่ได้เกิดจากการกลัวผลของการโกหก แต่เกิดจากความรักในความถูกต้องอย่างแท้จริง เราสามารถเห็นตัวอย่างของสัจจะได้ทุกวัน หากเราสังเกต เมื่อพ่อแม่รับปากลูกว่า จะกลับมาทันเวลา และเขากลับมาตามนั้นเสมอ เด็กคนนั้นจะเติบโตขึ้น ด้วยความเชื่อมั่นในคำพูด เมื่อเพื่อนพูดว่า เราจะอยู่ข้างนาย และยังอยู่แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ นั่นคือสัจจะที่ให้ความอบอุ่น เมื่อคนธรรมดาคนหนึ่ง ลุกขึ้นมาพูดความจริง ท่ามกลางสังคม ที่เต็มไปด้วยการบิดเบือน และยังยืนยันในความจริงนั้น แม้จะถูกรังเกียจหรือต่อต้าน นั่นคือสัจจะที่เป็นดั่งแสงสว่าง คนที่มีสัจจะไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่เมื่อเขาพูด คนฟังจะฟังด้วยใจ เพราะเสียงของสัจจะไม่ดัง ไม่เร้าอารมณ์ แต่มันจริง และความจริงนั้นมีพลังในตัวมันเอง สัจจะเป็นคุณสมบัติที่แม้จะมองไม่เห็น แต่จับต้องได้จากพฤติกรรมเล็กๆ จากการที่ใครสักคนไม่พูดเกินจริง จากการที่เขายอมรับในความผิดพลาด จากการที่เขาไม่กล่าวโทษผู้อื่น จากการที่เขายืนหยัดในสิ่งที่พูดไว้ แม้จะไม่มีใครเห็นค่า บางครั้ง สัจจะไม่ต้องใช้คำพูด แต่แสดงออกทางการกระทำ เช่นการไม่ลืมคำมั่นที่ให้ไว้ในใจ แม้จะไม่มีใครรู้ การไม่หักหลังความตั้งใจของตัวเอง แม้จะต้องสูญเสียบางสิ่ง พระพุทธเจ้าเคยสรรเสริญบุคคล ที่รักษาสัจจะแม้เพียงเล็กน้อย มากกว่าผู้ที่พูดหวานไพเราะ แต่ไร้ความหมาย เพราะสัจจะคือเครื่องหมายของผู้ที่เริ่มเดินในหนทางของธรรม ในทางกลับกัน คนที่โกหกเป็นนิสัย หรือพูดให้ดูดีเฉพาะหน้า จะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป เสียงของเขาจะค่อยๆหมดค่า เพราะผู้คนจะเริ่มจับได้ว่ามันไม่จริง ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีราก ลองถามตัวเองว่า เราต้องการให้คำพูดของเรามีค่าไหม เราต้องการให้คนเชื่อเรา เพราะเราพูดดี หรือเพราะเราพูดจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงมากมาย เสียงของสัจจะจะกลายเป็นเสียงที่ต่างจากคนอื่น และนั่นเองที่ทำให้ผู้ฟังหยุดฟัง หยุดคิด และเริ่มเปลี่ยน ความจริงใจในคำพูด คือสะพานที่เชื่อมจากใจเรา ไปสู่ใจของคนอื่น แต่สะพานนั้นจะพังได้ง่าย หากเราสร้างจากคำโกหก แม้เพียงเล็กน้อย ทุกคำที่พูดออกไป ไม่เพียงแต่ส่งถึงคนฟัง แต่จะย้อนกลับมาสะท้อนที่ตัวเราเอง คำโกหกเล็กๆ ที่พูดซ้ำๆ จะกลายเป็นกรอบความคิดแบบใหม่ จนบางครั้ง เราก็เริ่มเชื่อตามนั้น ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง นี่คืออันตรายของการพูดโดยไม่มีสัจจะ ในทางจิตใจ การไม่มีสัจจะจะทำให้เราห่างไกลจากความสงบ เพราะต้องคอยหลีกเลี่ยง คอยจำว่าเคยพูดอะไร คอยซ่อนความจริง เหมือนคนเดินในความมืด ที่ต้องคอยระวังไม่ให้สะดุด แต่คนที่พูดด้วยสัจจะจะโล่ง โปร่ง เบาใจ และมั่นคง เหมือนคนที่เดินในทางตรง ที่มีแสงนำทาง ไม่ต้องกังวลว่าใครจะจับโกหก เพราะไม่มีอะไรให้จับ และสิ่งนี้เองที่เป็นเหตุแห่งความสุขที่แท้จริง คนจำนวนมากทำงานหนัก พยายามประสบความสำเร็จ สร้างภาพพจน์ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ลืมสิ่งหนึ่งไป คือสัจจะ ในที่สุด แม้จะมีทุกอย่าง แต่หากไม่มีใครเชื่อใจคำพูด ก็ไม่มีสิ่งใดมั่นคงได้เลย การฝึกสัจจะไม่ใช่เรื่องของศีลธรรมเท่านั้น แต่คือการสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจ สร้างความมั่นคงในชีวิต และสร้างรากฐาน ให้การปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้จริง ในทางปฏิบัติ เริ่มได้จากจุดเล็กๆ พูดน้อยลง ฟังมากขึ้น คิดก่อนพูดเสมอ สังเกตว่าตัวเองพูดตามใจ หรือพูดตามจริง และหากเคยพูดผิด ก็กล้าพอที่จะขอโทษ และแก้ไข ทุกครั้งที่รักษาสัจจะได้ แม้เล็กน้อย เรากำลังสร้างเส้นทางใหม่ให้กับจิตใจ เส้นทางที่มั่นคงและสงบอย่างแท้จริง คนที่พูดจริง พูดด้วยใจ พูดด้วยเมตตา และรักษาคำพูดนั้นไว้ คือผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเอง และเมื่อเขาเดินเข้าไปในที่มืด ความมืดนั้นจะไม่กลืนเขา แต่จะสว่างขึ้นตาม และในที่สุดคำพูดของเขาจะไม่ใช่แค่เสียง แต่คือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ เพราะโลกไม่ได้ต้องการเสียงที่ดังขึ้น แต่ต้องการความจริงใจที่ลึกขึ้น หากเรากำลังมองหาวิธีเปลี่ยนชีวิต ลองเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีพูด ด้วยการเติมสัจจะลงไป เพราะสัจจะไม่ได้เปลี่ยนคำพูดให้ดูดี แต่มันเปลี่ยนใจ ให้ดีขึ้นต่างหาก เมื่อใจเปลี่ยน คำพูดก็เปลี่ยน เมื่อคำพูดเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน และเมื่อการกระทำเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปตามนั้น นี่ไม่ใช่เพียงถ้อยคำปลอบใจ แต่เป็นกระบวนการที่มีอยู่จริง เป็นความเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่ปรากฏสู่ภายนอกอย่างสงบ ลึก และยั่งยืน สัจจะไม่ต้องแสดงออกให้คนอื่นยอมรับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ตัวเราจะสัมผัสได้ก่อนใคร เป็นความรู้สึกเบาสบาย เมื่อได้พูดในสิ่งที่ตรงกับใจ เป็นความอบอุ่นลึกๆ เมื่อรู้ว่าแม้จะไม่มีใครเชียร์ ไม่มีใครยอมรับ ก็ยังเลือกพูดอย่างซื่อสัตย์กับความรู้สึก ในโลกที่ผู้คนจำนวนมาก วิ่งหาเสียงตอบรับจากภายนอก ลืมที่จะฟังเสียงจากภายใน สัจจะจึงเปรียบเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราย้อนกลับมา สู่ความจริงในใจตนเอง ลองนึกถึง คนที่กล้าพูดคำว่าไม่ ในเวลาที่ทุกคนกำลังบอกใช่ ลองนึกถึง คนที่กล้าบอกผมผิดเอง ในเวลาที่ใครๆกำลังหาแพะรับบาป ลองนึกถึง คนที่พูดจากหัวใจ แม้รู้ว่าคำพูดนั้นจะไม่มีใครชอบ แต่จำเป็นต้องพูด คนเหล่านี้ไม่ได้พิเศษเพราะมีพรสวรรค์ แต่เพราะมีสัจจะเป็นแรงขับภายใน เป็นความกล้าที่ยืนอยู่บนฐานของความจริง บางคนอาจรู้สึกว่า ตนเองไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวว่าจะทำให้ความสัมพันธ์พัง หรือเสียหน้า หรือสูญเสียผลประโยชน์ แต่นั่นคือจุดที่เราต้องกลับมาถามใจว่า ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนคำโกหกนั้น เรียกว่าความสัมพันธ์ได้จริงหรือ สิ่งที่ควรเสียมากที่สุด ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่ผลประโยชน์ แต่คือความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเรายอมเสียสัจจะเพียงเพื่อให้ได้บางสิ่งมา นั่นคือการแลกเปลี่ยนที่ไม่มีวันคุ้ม เพราะสิ่งที่ได้มาอาจอยู่ได้ไม่นาน แต่สิ่งที่เสียไป คือความมั่นคงในใจตนเอง บางครั้ง การรักษาสัจจะหมายถึงการยอมให้บางสิ่งหายไป แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือความเคารพจากใจตัวเอง และไม่มีสิ่งใด มีค่ามากไปกว่านั้นอีกแล้ว ในที่สุด ผู้ที่รักษาสัจจะจะเป็นผู้ที่มีพลังสงบ เป็นคนที่พูดน้อย แต่คำพูดมีความหมาย เป็นคนที่ไม่มีเสียงดัง แต่กลับมีอิทธิพลในใจผู้คน เป็นคนที่ไม่ต้องอธิบายตัวเองมาก แต่ทุกคนเชื่อในความจริงใจของเขา การฝึกพูดอย่างมีสัจจะ จึงไม่ใช่แค่การฝึกวาจา แต่คือการฝึกชีวิต ฝึกความรับผิดชอบ ฝึกความเมตตา ฝึกความมั่นคงในจิตใจ และเมื่อใดที่เรามีสัจจะมากพอ เราจะกล้าพูดความจริง แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้าง เราจะกล้าเงียบ ในวันที่คำพูดไม่จำเป็น และเราจะกล้ารับผิด แม้ในวันที่ทุกคนกำลังหาทางหนี สัจจะจึงไม่ใช่คุณสมบัติของคนเก่ง แต่เป็นหัวใจของผู้เจริญ และแม้ทางนี้จะดูช้า ดูเรียบ ดูธรรมดา แต่มันคือทางที่มั่นคงที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการมีชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสงบ ความเชื่อมั่น และความมั่นคงจากภายใน ทุกถ้อยคำที่ซื่อสัตย์ต่อใจ คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน จงพูดด้วยความจริง จงพูดด้วยความอ่อนโยน จงพูดด้วยความรับผิดชอบ แล้วคำพูดของเราจะไม่ใช่แค่เสียง แต่มันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่ให้คนอื่นฟัง แต่ให้ใจของเราได้ยินชัดขึ้นทุกวัน ว่าเรากำลังเดินอยู่บนทาง ที่ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป